สวัสดีครับเพื่อนๆนี่ดอกดินมาแต่งต้นอินทผลัมอีกต้นหนึ่งครับ แล้วก็จะสับ ลูกของต้นอินทผลัมออก ต้น บ่สมบูรณ์นะครับต้นบ่สมบูรณ์บ่เอาไว้ เราก็ใส่เสียมคมๆสับเลยครับ นะครับ ลูกบ่สมบูรณ์บ่เอาไว้นะครับ ถ้าเอาไว้แล้ว จะเฮ็ดให้ ต้นนะครับ บ่ออกดอก เอาไว้ให้แย่งอาหาร ตัวแม่ซื่อๆนะครับต้นแม่ ส่วน หน่อที่ สมบูรณ์เราก็เก็บไว้ ดอกดินจะเลือกเอาไว้หน่อเดียว ต้องเมืองออกให้หมดนะครับ ถ้าบ่หมดนี่เขาก็จะแตกยอดขึ้นมาใหม่ เราบ่ต้องการเอาเขาไว้ บ่ให้เขาแย่งอาหารต้นแม่เขา มีอยู่สองหน่อที่บ่สมบูรณ์นะครับดอกดินก็จะเอาไว้ หน่อเดียว ครับจะเอาไว้หน่อเดียว <coughs> อีกหน่อหนึ่งฟังทั้งนี้ครับ สับออกเลยครับ หนามอินทผลัมนี่แหลมคมมาก เฮ็ดให้ เป็นบาดเป็นแผลได้นะครับหนามของ อินทผลัม หน่อบ่สมบูรณ์ก็บ่มีประโยชน์ครับ เอาไว้ก็เป็นภาระของ ต้นแม่ ดูดอาหารขึ้นไปเลี้ยง ก็ยังมีหน่อใหม่ขึ้นมาอีกนะครับ นี่ก็จะมีหน่อใหม่ขึ้นมานะครับ ด้านนี้ ก็มีหน่อโอกาสที่จะ ออกดอกปีหน้านะครับ ก็จะซ่า เราต้องเอาไว้นะครับ แต่งออกเพื่อ ให้โคนเหง้าเขาเจริญเติบโตได้ดีนะครับ แล้วก็ลูกเขาก็จะได้ ก็สมบูรณ์ นี่ครับลูกที่บ่สมบูรณ์เฮาก็บ่สมควรเอาไว้ครับจะบิดบิดงองอ นะครับรูปทรงแปลกๆนะครับของใบ <laughs> เออคือหยังพี่น้องว่าคือหยังอืม สวยว่าพี่น้อง สวยเด้ นะครับขึ้นเป็นลายซิกแซกซิกแซกซิกแซกสวย สวยได้ก็เอาไว้บ่ได้ครับ เพราะหญ้าหวายขาวนี่ก็ชอบขึ้นในโบกนะครับเพราะว่าเยอะ ก็ พยายามกำจัดออกนะครับให้เขาสะอาด ต้นรากฝอยเขาก็จะอยู่ด้านบนก็มีนะครับ ไม่ได้มีเฉพาะแต่ยานด้านล่างเพราะว่าอยู่ในโบก ทำความสะอาดได้เท่าที่จะทำได้นะครับเพราะว่า บ่อยากให้ถูกรากของเขา กระทบกระเทือนรากของเขาก็ จะเฮ็ดให้การเจริญเติบโตนะครับบ่ได้ค่อยดีๆโบกนี่ก็จะมีแต่ปุ๋ยหมักครับ พวกเปลือกถั่วพวกกาบมะพร้าวเยอะแยะไปหมดนะครับ ไม้ผุไม้ ซึ่งแม้แต่ใบของเขา ตอนเล็กๆเขาก็เอาใส่ไว้ เพื่อจะให้ นะครับได้มีอินทรีย์วัตถุ ซึ่งจะเฮ็ดให้ดินนิ่มเฮ็ดให้ดินหลวมครับ ดินหลวมดินบ่แน่น มากก็จะเป็นกาบมะพร้าว ออกได้ส่ำใดก็ บ่เป็นหยังครับ เพื่อบ่ให้กระทบกระเทือนถึงรากของเขา มากนัก ลอดขึ้นมาจากด้านล่างนะครับ จากใต้โบกทะลุขึ้นไป ตอนใช้ไปทั่วแล้วครับ ซึ่ง ข้างบนนี้ก็จะมีรากอากาศนะครับ เขาจะได้รับออกซิเจน จากอากาศด้านบน แล้วก็จะมีรากมะละกอช่อนไชขึ้นมา ซึ่ง ปลูกต้นมะละกอไว้ตั้งแต่ ต้นเขาน้อยๆนะครับ มะละกอก็ได้กินหลายรุ่นเลยล่ะครับ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยก็บ่จำเป็นต้องให้น้ำนะครับ เราบ่จำเป็นเราจะต้องให้น้ำทุกมื้อนะครับอาทิตย์ให้มื้อ ครั้งหนึ่งก็ได้ อนาคตก็จะได้เอาโบกออกล่ะครับบ่เอาโบกออกก็คือ เพิ่มนะครับเพิ่ม วงให้ใหญ่กว่าเก่า ปลูกไว้สี่ต้นนะครับสี่ต้น เมล็ดสองต้น ต้นสองต้นนี้เป็นเนื้อเยื่อ ซึ่ง เราก็บ่จำเป็นต้องปลูกหลายนะครับ เพราะว่ากระแสอินทผลัมนี่ เยอะแล้วนะครับตอนนี้ว่าสามารถที่ จะตีตลาดได้กว้าง ซึ่งพื้นที่เรามีจำกัดเราก็ปลูกพอได้กิน ปลูกกันอยากพี่น้อง ยามเรา ได้ผลผลิตจากต้นอินทผลัม เราก็บ่ต้องได้ไปซื้อ เรามีของเราเอง มันจะติดลูกยามไหนก็บ่เป็นหยัง ยามใดก็ยามนั้นแหละเนาะเพื่อนๆ เขาติดลูก เขาติดลูกมาเขาก็โอเค นะครับส่วนรอยแผล รอยแผลดอกดินนะครับใส่ไตรโคเดอร์มานะครับผสมน้ำ ช้อนชาหนึ่งนะครับผสมน้ำประมาณนี้นะครับมาบีบใส่ตรงที่ นะครับเฮาสับ เพื่อจะให้ บ่เกิดเชื้อรา นะครับเดี๋ยวเชื้อรากินก็จะเฮ็ดให้ต้นอินทผลัมเฮาเสียหายนะครับตรงที่สับลูกออกก็ฉีดนะครับไตรโคเดอร์มา เฮาบ่ต้องการให้ต้นอินทผลัมของเฮาซึ่ง มีจำกัดจำเกณฑ์นะครับต้นหนึ่งสองต้นบ่ต้องการให้เขาเกิดเชื้อรา นะครับวิธีแก้ไขก็ใช้ ไตรโคเดอร์มาป้องกันนะครับ ไตรโคเดอร์มากับบ่แม่นสารเคมี พี่น้องบ้านเฮาก็สามารถนะครับหาซื้อได้เช่นกัน นะครับแบบบ้านๆ ครับเพราะว่าอยู่ใกล้เนื้อใกล้ตัวเฮาจะใช้สารเคมีก็บ่ได้นะครับ สามารถใช้กับ พืชผักการเกษตรนะครับ นะครับ ดอกดินก็บีบใส่แล้วครับ เพื่อป้องกันเชื้อราที่จะเกิดขึ้นนะครับ ถ้าเรามีเราก็ใช้นะครับ ส่วนตรงที่เรากัดตัดก้านเนี่ยครับบ่จำเป็นต้องใช้ก็ได้ แต่ว่าดอกดินนี่เหลือนะครับ เหลือก็เทใส่ดินนะครับ ไตรโคเดอร์มานี่จะปรับปรุงดินไปในโตนะครับ จะสร้าง อ่าให้ดินนะครับ มีคุณภาพดีนะครับ ดอกดินก็บีบใส่ตรงที่รอยตัดนะครับ ลูกออก เพื่อบ่ให้นะครับ อ่า พวกเชื้อรา แล้วก็เอาทรายมาใส่นะครับ เอาทรายมาใส่ตรง อ่า ตรงรอยสับลูกออกนะครับทรายนี่ก็จะจะซอยป้องกันด้วงนะครับ ด้วงเมื่อเขาสับลูกเขาออกลูกเขาก็จะเป็นบาดเป็นแผลนะครับ อันดับแรกเขาก็ต้องมียาฆ่าเชื้อรานะครับรองลงมาเขาก็ต้องเอาทรายไปใส่นะครับทรายนี่พี่น้องนะครับ หาซื้อได้หรือว่าถ้าพี่น้องบ่มีนะครับรอบๆตัว บ้านใดมีก็ขอเพิ่นมาแล้วก็เทใส่ตรงแผลนะครับ เพื่อป้องกันด้วงเขาสับใหม่ๆเนี่ยครับด้วงมันจะได้กลิ่นหอมนะครับ ได้กลิ่นหอมจากบาดแผลของอินทผลัมครับเขาก็เอาทรายเทใส่ แล้วก็ตรงยอดใส่เยอะๆนะครับ เพื่อนๆถ้ามีเยอะก็ใส่เข้าไปโลดนะครับบ่เป็นหยัง เพื่อป้องกันด้วงนะครับ เขาหอมอ่าเขาได้กลิ่นหอมนะครับ จากต้นอินทผลัมนะครับ ส่วนที่เหลือ ดอกดินก็จะใส่รอบๆโคนนะครับ แล้วก็นะครับ เก็บขวดไว้ใส่ครั้งต่อไป ดอกดินก็จะเอาไว้นะครับ หนอหนึ่งหนึ่งหนอ <laughs> อ่าต้นนี้นะครับโค่นเขาบ่บิดบ่เบี้ยวนะครับ โค่นเขาบ่บิดบ่เบี้ยว เมื่อก้านใบเขาออกมานะครับ อีกจักหน่อยเขาจะค่อยตัดออกนะครับ ก้านใบนี้เพราะว่าออกแรกๆนะครับ พวกตะข่ายที่เขาป้องกันตัวเองเขาเป็นใยเป็นใยนี่นะครับ จะเหนียวมากนะครับ นอบ่สามารถที่จะแตกขึ้นมาได้สะดวกก็เฮ็ดให้ใบหงิกงอนะครับ เป็นรูปทรงแปลกๆนะครับเพื่อนๆพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าดอกดินสิพาไปเฮ็ดหยังครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจนจบคลิป สวัสดีครับ